ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Nicron B70 Plus นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับก็คือ ดูจากการสภาพการใช้งานนะครับก็คือ สมบุกสมบันมากนะครับก็คือน่าจะทำตกกระแทกบ่อยๆ นะ ตกหลุดมือบ่อยๆนะครับก็ ตัวนี้เสียเป็น2ส่วนนะครับก็คือ วงจรนะครับแยกออกจากกันนะ วงจรเนี่ยแตกออกจากกันเลยนะครับแล้วก็ตัวหลอดนะครับหลอดก็เสียด้วยนะ หลอดก็เสียด้วยก็คือ ตกกระแทกบ่อยๆอ่ะผมถึงเน้นย้ำว่าเวลาการทั้งที่เราทำไฟฉายตกกระแทกบ่อยๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกครับ มันทำให้หลอดเสียหายทำให้วงจรเสียหายได้หมดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็คือซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว จะรีวิวให้ดูนะครับก็คือมีที่ทำไปก็คือมีวงจรซ่อมวงจรนะครับแล้วก็ เป็นหลอดใหม่นะครับ หลอดเดิมที่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นหลอดแบบมีโดมผมจำสเปคหลอดไม่ได้จำรุ่นหลอดไม่ได้นะ ว่ามันเป็นหลอดชนิดอะไรนะครับ แต่ว่าหลอดใหม่ที่ใส่เข้าไปให้นะเป็นหลอด XPL High นะครับ เป็นหลอด XPL High นะ หลอด XPL High เนี่ยจะให้แสงกว้างแสงพุ่งไม่ใช่แสงกว้างนะครับแต่หลอดเดิมที่มาเนี่ยจะเป็นแสงกว้างนะครับมันเป็นหลอดแบบมีโดม นะครับ มีโดมข้างหน้าหลอดนะจะทำให้แสงออกกว้างบานนะครับ แต่ว่าผมใส่หลอด XPL High ให้เนี่ยซึ่งขนาด หลอดเนี่ยมันเท่ากันนะครับ หลอดเดิมกับหลอดใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันมีความ มันมีขนาดเรื่องของขนาดเท่ากันนะครับ เลยใส่ หลอด XPL High ไปให้เพราะว่าหลอดเดิมเนี่ยผมไม่มีนะครับ ไม่มีสำรองไว้นะครับไม่ได้ซื้อเป็นอะไรไว้นะ เพราะว่ามันเป็นหลอดแบบลูเมนน้อยนะครับสเปคมันต่ำนะครับเลย ไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอาหลอด XPL High ใส่ให้ไปเป็นหลอดหน้าตัดนะครับจะทำให้แสงพุ่งได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูทดสอบโหมดการทำงานนะครับ นี่นะ กดค้าง1ครั้งคือเปิด2ระดับ ตัวนี้มี4ระดับแสงนะครับ มี4ระดับแสงอันนี้คือโหมด1นะครับ ระดับ1 2 3 4แล้วก็วนกลับมาที่โหมด1อยู่เหมือนเดิม นะครับ โหมด1 2 3 4นะครับ แล้วก็กดให้เปลี่ยนไฟสีเขียว นี่นะไฟสีเขียว แล้วก็อ้าว อันนี้สีเขียวแดงนะครับแดงค้าง กดอีกครั้งเป็นแดงกระพริบนะครับ เป็นไฟฉุกเฉินนั่นเองนะ ตัวนี้ก็โหมดฟังก์ชันก็น่าจะครบนะ นี่นะครับ ลองดูระยะไกลเนาะ1 2กล้องไม่ยอมโฟกัส3 4นะครับ ตัวนี้มี4ระดับแสงก็กด double click อ๋อกด triple click นะครับกด3ครั้งติดกันจะเข้าโหมด strobe นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งนึงจะเป็นโหมด SOS นะครับ แล้วก็จะวนกลับมาที่โหมด ไฟปกตินะครับ โอเคสำหรับไฟฉายเจ้า Nicron B70 Plus นะครับก็ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายได้แล้วนะก็ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ